อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว GOMIN STUDIO นะครับผมวันนี้เนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะครับหลายวันแล้วด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งกักตัวนะครับครบสิบสี่วันพอดีเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิด ที่จะสอนหลายหลายรอบแล้วนะแต่ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับแต่เห็นเพื่อนๆแอดมานะฮะแล้วก็สอบถามมาในคอมเมนต์นะครับเยอะมากๆเลยในส่วนของเรื่องของการสร้างช่อง YouTube นะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นเวอร์ชันเก่า นะครับแบบคลาสสิกบางคนเป็นเวอร์ชัน YouTube Studio นะฮะปรับปนกันไปหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย YouTube เขาปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ไหนๆก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาให้เพื่อนยังไงนะเพราะว่าหน้าตามันไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะสอนสมัคร YouTube แบบ สองพันยี่สิบ แบบใหม่ล่าสุดนะครับแบบ YouTube Studio เลยนะครับทุกคนจะได้หน้าตาเหมือนกันนะครับผม คนไหนที่มี Gmail แล้วนะครับต้องบอกเลยนะว่ามี Gmail แล้ว ก็สามารถที่จะสมัคร YouTube ได้ทันทีนะครับผมแต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่มี Gmail ก็ไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับบางคนสมัครไม่เป็นก็ไปดูคลิปที่ผมสอนสมัคร Gmail ไว้ได้นะครับผม เอาสำหรับคนที่มี Gmail แล้วนะครับให้เข้ามาที่หน้า Google เลยนะครับผม Google แบบนี้ เปิดหน้า Chrome มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมการเข้า YouTube นะครับมีสองช่องทางด้วยกันนะครับเพื่อนๆช่องทางแรกครับก็คือพิมพ์ตรงนี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่บางคนขี้เกียจพิมพ์นะครับก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับให้มาที่เก้าจุดด้านบนขวามือเห็นไหมครับตรงนี้เลย ตรงเมาส์ผมชี้เนี่ยนะฮะ เก้าจุดด้านบนนะครับผมมันก็ จะมีเมนูต่างๆนะครับผมไม่ว่าเอ่อไม่ว่าเป็นเมนู Google เมนู YouTube เมนูอะไรก็ตามเยอะมากมายเลยแต่เมนูอื่นเนี่ยผมจะไม่สอนละกันเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นในในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับกดไปที่โลโก้ของ YouTube นะครับผมก็คือเป็นเว็บไซต์ของ YouTube นั่นเองนะฮะกดไปหนึ่งครั้ง นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือเข้าในหน้าของ YouTube นั่นแหละนะครับแต่แค่มันเข้าได้สองทางนะฮะคนไหนขี้เกียจพิมพ์ ก็ไปกดเก้าจุดเอานะครับผมแต่ตรงนี้มันขึ้น Facebook คืออะไรฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับช่างมันนะครับ เมื่อเพื่อนทุกคนนะฮะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมรีเฟรชแป๊บนึง มันก็จะเป็นหน้าแรก ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะบางคนบอกว่าทำไมไม่เหมือนผม <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้มันเป็นหน้าแรกของแต่ละคนนะครับบางคนเนี่ยชอบดูอะไรในเครื่องนะครับมันก็จะขึ้นอันนั้นหรือว่าจะเป็นพวกคลิปแนะนำอะไรพวกเนี้ยหน้าตาแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆพอเราเข้ามาหน้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยขั้นตอนแรกเราก็ต้องสร้างช่องก่อนนะให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเป็นรูปตุ๊กตาตุ๊กตุ่นหรือว่ารูปคน ก็ตามหรือว่ารูปโปรไฟล์เราตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่เหมือนผมแล้วก็มาถามอีกนะครับ หน้าตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับผมให้กดไปหนึ่งครั้งนะฮะ พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าสร้างช่องครับ แต่คนไหนที่ขึ้นคำว่าช่องของคุณแสดงว่าคุณเองมีช่องแล้ว นะครับผม คนไหนมีช่องแล้วรอก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่อยากจะทำตามผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ไปสมัคร Gmail ใหม่ และค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้เราเข้ามาที่คำว่าสร้างช่องนะฮะ ก็กดไปหนึ่งครั้ง มันก็หน้าตาประมาณนี้ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบว่า มันจะเป็นของ YouTube Studio แล้วนะ ทีนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นการเริ่มต้นนะฮะ เส้นทางการเป็น Creator นะครับ ก็คือเราพร้อมแล้วล่ะที่จะเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณ อ่า อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็กดเริ่มต้นการใช้งานไปเลย อ่า วิธีตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองวิธีนะครับเพื่อนๆ วิธีแรกนะครับ ก็คือใช้ชื่อที่เราสมัคร Gmail เลย แต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะ ต้องการทำ YouTube สายอื่น สายเกม สายเที่ยว สายสอน สายฮา สายรั่ว สายเพลง สายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สาย ดี ไอ วาย เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่มันเป็นชื่อนามสกุลเราไงฮะ เราไม่ต้องสนใจ ให้เรากดที่ด้านขวานะครับ เป็นชื่อที่เรากำหนดเองแล้วกันฮะ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะให้เรานะครับผมใส่ชื่อช่องนะครับ ที่ช่องตรงนี้เนี่ยแล้วแต่บุคคล แล้วแต่คุณเลย <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะ อ่าใส่ชื่ออะไรให้มันเหมาะกับสไตล์หรือว่าคอนเทนต์ที่เราทำนะครับ สมมติว่าวันนี้ผมจะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนเกี่ยวกับการ เป็นช่องออนไลน์ละ คลิปนี้เนี่ยผมเอาเป็นแนว vlog แล้วกันอ่ะง่ายๆนะ ก็เป็นอ่า อะไรดีอ่ะ เอาช่องแบบคร่าวๆนะ อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับ เฮฮานะฮะ พาเที่ยว เออ แค่นี้พอละ นะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม ก็ถ้าเราได้ชื่อช่องเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดติ๊กหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือรับเงื่อนไขเขานั่นแหละนะฮะ แล้วก็ กดไปที่คำว่าสร้างนะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะรันระบบแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็ยังงงเหมือนกันนะ อันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับ แต่ผมจะพยายามทำให้มัน เป๊ะๆๆเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยคือมันก็เป็นเงื่อนไขแล้วก็เป็นจริงๆอ่ะเราสามารถใส่ได้หมดเลยพวกเว็บพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่มันสามารถที่จะ ใส่ภายหลังได้นะครับ ผมก็กดไปข้างล่างสุดเลยนะครับว่า set up later นะครับผม อ่ะค่อยไปใส่ที่หลังแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องใส่นะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม อ่าหน้าตาแบบนี้เลย นะครับเห็นสังเกตไหมครับว่ารูปโปรไฟล์ผมมันเปลี่ยนไปครับเพราะว่าตะกี้เนี่ยมันเป็นรูปโปรไฟล์ของ Gmail นะครับไม่ใช่รูปโปรไฟล์ของ YouTube นะครับผมอ่ะทีนี้ทุกคนนะฮะพอมาขึ้นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้คือการสมัครนะครับผมการสมัครมันไม่ยากครับ แค่เราใส่เมลนะครับใส่ชื่อมันก็เสร็จแล้วแต่ทีนี้มันยากตรงนั้นก็คือการตั้งค่านะฮะ แล้วก็การยืนยันตัวตนเพื่อสร้างรายได้ แน่นอนครับทุกคนเนี่ยเข้ามาทำช่อง YouTube ก็เพื่อหวังอะไรครับหวังรายได้นะครับบางคนอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะก็หวังที่จะมีผู้ติดตามหวังที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาหรือหวังที่จะมียอดคลิปเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะฮะ ทีนี้ผมจะเข้ามาตั้งค่าในส่วนของ YouTube Studio เลยนะครับผมผมจะไม่สอนแบบคลาสสิกแล้วนะ กดไปที่ YouTube Studio หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมานะฮะผมหน้าตาประมาณนี้เลย อ่ะรอให้มันโหลดนิดนึงอ่ะแบบนี้นะครับ มันจะให้เรานะฮะใช้เวอร์ชั่นล่าสุดก็คือเวอร์ชั่น YouTube Studio นะครับก็กดรับทราบไปฮะ พอกดรับทราบปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม อ่ะตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนทีหลังแล้วกันนะครับเพราะรูปโปรไฟล์เนี่ยเราเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ชื่อ ชื่อแล้วก็รูปโปรไฟล์เปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่แนะนำว่าพยายามไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับผมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นช่อง GOMIN STUDIO ก็แค่หนึ่งครั้งเองนะครับจากช่องออนไลน์ทำเงินนะฮะ ทีนี้เราไปกดที่คำว่าการตั้งค่าครับ การตั้งค่านะฮะกดไปหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของหน่วยการเริ่มต้นนะฮะหรือหน่วยเริ่มต้นนั่นแหละนะครับให้เราตั้งสกุลเงินเป็น สกุลบาทนะครับ สกุลบาทมันจะอยู่แถวๆไต้หวันนะนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะนะ ก็กดไปหนึ่งครั้งครับหนึ่งก็เป็นสกุลบาทนะครับผมแล้วก็ยังไม่ต้องบันทึกนะ ให้กดไปที่ช่องครับ อ่ะตรงนี้ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ keyword ก็คือ keyword ช่อง keyword ช่องเราสไตล์ไหนใส่ keyword สไตล์นั้นสมมติผมเป็นสไตล์เที่ยวแล้วกัน ก็ keyword ท่องเที่ยวก็เนี่ยท่องเที่ยว อ่ะ พาเที่ยว อะไรประมาณนั้นนะครับ vlog อะไรเงี้ยนะฮะ อ่าเที่ยวคนเดียว สมมติ ตะลุยกิน อ่ะตะลอนเที่ยว อะไรแบบนี้นะครับผมบางคนเป็นสายเกมก็ใส่ keyword ให้มันตรงกลุ่มของของเรานะฮะบางคนสายสอนสายเพลงสาย cover สายอะไรก็ว่าไปก็ใส่ keyword ให้มันตรงกลุ่มของเรานะครับผมแล้วก็ทีนี้เรามาเลือกประเทศครับ ประเทศนะฮะก็ไม่ต้อง อ่าเลือกอะไรมากมายก็คือเราประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็หาคำว่าประเทศไทยนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าไทยเลยนะฮะหรือว่าประเทศไทยนะครับ เพราะพี่ไทยนี่เอาใจยากจริงๆนะบอกเลยบางทีขึ้นประเทศไทยนะฮะบางคนก็ขึ้นไทย นะ แต่อันนี้เนี่ยผมหาประเทศไม่เจอครับผมว่ามันน่าจะขึ้นคำว่าไทยแล้วล่ะ ก็ลองหาดูนะฮะ ทอทหารทอทหารทอทหารจุดสายหนอ <laughs> ดูกันด่วน จริงๆมันอยู่น่าจะใกล้ๆข้างล่างนะว่าละ ประมาณล่างสุดนะครับแล้วก็อยู่ใต้ของไต้หวันนะครับก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับเป็นประเทศไทย นะครับผมแล้วก็การตั้งค่าขั้นสูงครับ อ่ะทีนี้เนี่ยการตั้งค่าขั้นสูงนะครับหลายคนก็รู้แล้วหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่ากฎใหม่ เริ่มปีนี้ใช่ไหมครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ อ่ากฎของ ช่องเด็กนะฮะช่องเด็กบางคนทำช่องเด็กเลยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสร้างรายได้ในเรื่องของการติดตามไปกดกระดิ่งหรือว่าคอมเมนต์พวกนี้มันจะปิดหมดเลยนะ แต่ของผมเนี่ยอย่างอย่างสไตล์ช่องเนี้ยเป็นช่องเกี่ยวกับกินเที่ยว เฮฮาพาเที่ยวใช่ไหมเมื่อกี้นะฮะที่ผมสร้างเอาไว้ ก็จริงๆเนี่ยบางบางคลิปมันอาจจะ มีเด็กติดมาบางคลิปอาจจะไม่มีเด็กเลยนะครับถ้าเพื่อความสบายใจผมก็กดแบบที่ที่สามนี่แหละนะฮะต้องการตรวจสอบทีละคลิปก็ได้ แต่สไตล์ช่อง GOMIN STUDIO ที่ผม เออก็คือช่องช่องนี้ช่องนี้ช่องช่องที่ผมกำลังอัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือเป็นช่องสอนใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับเด็กผมก็สามารถที่จะกดที่ไม่ใช่เด็กก็ได้หรือบางคนเป็นเด็กจ๋าเลยอาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบ cast เกม ก็อาจจะเป็นช่องสามก็ได้แต่ถ้าคนไหนที่เป็นเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กดที่ช่องหนึ่งนะครับผม ตั้งค่าไปนะฮะ นอกนั้นนะครับผมอันนี้ลิงก์บัญชี AdWords ก็คือสำหรับคนที่ต้องการใช้เงินทำงานก็คือทำการตลาดแบบ ลงโฆษณา YouTube อะนะครับผมแต่เรามาเพื่อหารายได้จาก YouTube ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องไม่ต้องลิงก์บัญชีก็ได้นะแต่ถ้าคนไหนที่เปิดช่องมาเพื่อขายของ ขายสินค้ามี product ของตัวเองมีธุรกิจของตัวเองก็สามารถที่จะลิงก์บัญชี Google AdWords ได้นะครับผมแต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมอาจจะมาสอนคลิปสำหรับคนที่อยากจะ โฆษณาใน YouTube แล้วกันนะครับ เปลี่ยนไปอีกคลิปหนึ่งนะ โอเคพวกนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้ก็กดไปที่การสร้างแบรนด์นะฮะ ตรงการสร้างแบรนด์นะครับผมเราสามารถเลือกรูปได้นะครับ อ่ะรูปตรงไหนก็ได้นะที่เราที่เราเลือกมาเนี่ยเราจะใส่ชั่วคราวก่อนก็ได้อย่างผมใส่แบบโลโก้ YouTube แล้วกันลองใส่ดูนะ อ่ะมันไม่ให้นะครับมันบอกว่าต้องเป็น ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆเรา search หา Google ก็ได้นะครับประมาณว่า อ่า ไอคอน subscribe หรือว่าหรือว่า ประมาณโลโก้ อ่า YouTube ขนาดประมาณนี้นะฮะ เราก็เอามาใส่เป็น ลายน้ำได้นะครับผม อ่ะทีนี้ผมจะข้ามไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่ารูปในเครื่องน่าจะไม่มีนะ เพราะว่าผมลบทิ้งหมดแล้วล่ะ อ่ะทีนี้เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมค่อยมา มาดูแล้วกันนะฮะ ตรงการ มีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปที่อื่นก่อน อ่ะตรงนี้ ค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการตั้งชื่อคลิปนะฮะ ตั้งคำอธิบายนะฮะ แล้วก็ระดับการเข้าถึง ระดับการเข้าถึงเนี่ยผมให้เป็นสาธารณะนะฮะ ส่วนไอ้สองนี้ชื่อกับ คำอธิบายเนี่ยผมว่า จริงๆมันตั้งเป็นกลางอ่ะ ผมว่าถ้าถ้าคนไหนที่จะต้องการแบบว่าสมมติว่าคลิปเราเป็นสไตล์เดียวกันไปหมดเลย หรือช่องทางแบบคล้ายๆกันหมดเลย แต่ผมว่า ส่วนมากแล้วไม่ไม่มีใครนะฮะที่จะทำคลิปวิดีโอ เหมือนกันทุกคลิปใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะฮะตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่พวก ชื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่องทางการติดต่อใช่ไหมพวก เบอร์โทร ไลน์ Facebook ไอ จี Instagram Twitter Twitch อะไรก็ตามอ่ะที่เป็นข้อมูลส่วนตัวที่ว่าให้เขาเนี่ยติดต่อเราได้ อีเมล อีเมลอะไรประมาณนี้เราสามารถใส่ได้เป็น pattern กลาง ส่วนคำคำอธิบายเราก็ไปอธิบายตอนที่เราอัพคลิปจะดีกว่านะฮะ อันนี้สาธารณะ แท็ก แท็กเป็นแท็กของคลิปนะครับผมก็สามารถที่จะใส่ได้ประมาณสิบ ประมาณสิบคำ สิบห้าคำประมาณนี้แต่จริงๆเนี่ย basic basic ประมาณสิบคำกำลังดีนะฮะ ก็สามารถใส่ได้หรือจะไปใส่ตอนที่เราอัพคลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็การตั้งค่าขั้นสูงครับพวกนี้เนี่ย เลือกเป็นวิดีโอนะฮะเลือกภาษาไทยนะครับ พี่ไทยไม่รู้ว่า หน้านี้เนี่ยพี่ไทยจะอยู่ตรงไหนนะครับไปดูกัน <laughs> ข้างล่างมีไหม เห็นไหมฮะข้างล่างมันไม่มีครับผมว่า คำว่าภาษาน่าจะอยู่ด้านบนปะ ขอดูก่อนนะครับ พี่ไทยเอาใจยากนะครับภาษาเนี่ยบางทีก็เป็นภาษาไทยบางทีก็เป็นไทยนะครับบางทีก็เป็นประเทศไทย อืม ขอดูก่อนภาษาภาษาไทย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 อยู่ไหน ผมว่ามันน่าจะเป็นคำว่าไทยธรรมดานะ นี่ไงเจอแล้ว มันอยู่ใกล้ๆทิเบตนะครับแถวๆกลางๆนะลากเมาส์มาแถวๆนี้นะครับแล้วก็กดที่ไทย อ่ะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้สิทธิ์ ก็ไม่ต้องนะครับเราสามารถที่จะให้คนอื่นนะครับ เข้ามาดูแลของเราได้นะครับผม อ่านี่ไม่ต้องนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคำว่าชุมชน ชุมชนนี่ก็เราสามารถเพิ่มคนดูแล เออนะเพิ่มคนดูแล นะครับผมแล้วก็พวกคำที่เราต้องผู้ที่แบบได้รับการอนุมัตินะครับผมพวกนี้ผมไม่ต้องจำเป็นครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็พยายามเอาดึงคนเข้าช่องเราก่อนนะครับ อาจจะเจอคนเกรียนบ้างนะ บางบางคนทำคลิป ออกจะมาดีมากเลยนะ แต่ก็มีคนเกรียนเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาก่อกวนก็มีครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของการทำทุกอย่างสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ย่อมมีคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ YouTube ก็มีทั้งไลค์แล้วก็ dislike นะครับ คลิปนี้อาจจะมีคน dislike ด้วยซ้ำหรืออาจจะมีคนไลค์ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ต้องสนใจ พวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับ นะ ค่าเริ่มต้น ก็อนุญาตให้เห็นทั้งหมดนั่นแหละนะครับผม แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยไปตั้งตอนที่เราเริ่ม เริ่มมีคนติดตามเยอะๆ หรือว่าเริ่มคัดกรองคนประมาณนั้นค่อยกลับมาตั้งค่าก็ได้นะฮะ อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราติดตรงที่ค่าเริ่มต้นเนี่ยครับ การตั้งค่าขั้นสูงใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ดิช่องเนาะ โอเค อ่ะทีนี้ขวามือสุดนะครับ การมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์กดไปหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ในส่วนของ บางคนไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะคลิปที่คลิปก่อนๆที่ผมสอนมาเนี่ย คลิปที่ผ่านมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เห็นเห็นคนวิ่งไหมฮะ บางคนมีนะฮะ บางคนไม่มี เพราะตอนนี้มันจะเริ่มไม่ใช้ Creator แล้ว แบบเก่าเขาจะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มหน้านี้ขึ้นมานะครับ การมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ ก็เป็นในรูปแบบของ YouTube Studio ก็คือในส่วนของการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ ผมให้เรากดไปที่สถานะและฟีเจอร์นะครับเนี่ย หนึ่งครั้งครับ กดไปเลย ปั๊บนะฮะ กดมาปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าใหม่นะครับ แอบเห็นไหมฮะ จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ คนไหนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็กดยืนยันนะครับผม แต่คลิปนี้ผมจะไม่ยืนยันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเบอร์โทรผมมันหมดแล้ว ผมสอนไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับ เบอร์โทรผมเนี่ย มีสองเบอร์นะครับ ยืนยันไปสี่ช่องจบแล้วนะครับ มันให้ปีละหนึ่งเบอร์เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยแค่สองช่องเองนะครับ ผมมีสี่เบอร์ ผมล่อไปสี่ช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นช่องส่วนตัวด้วยนะ ช่องเที่ยวด้วยนะครับ ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่ผม เนี่ยเนี่ยอัดคลิปแบบนี้เอาไปสอนด้วยนะครับ มันมันเยอะเลยนะครับ ผมก็ผมไม่กดยืนยันแล้วกัน แต่คนไหนที่จะกดยืนยันก็กดไปนะฮะ พอกดปุ๊บมันจะให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรครับ ให้เขาโทรมาก็ได้นะฮะ หรือจะให้เขาส่ง message มาก็ได้นะครับ ก็สมมติ message ก็ติ๊กไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่เบอร์ของเรา แล้วเขาก็จะส่ง message เข้ามานะครับ แล้วเราก็กรอก message รหัสหกตัวนะฮะ ให้เขา แล้วก็เขาจะยืนยันตัวตนให้เราเองนะครับผม ส่วนทีนี้มันจะเป็นหน้านี้ สมสมมติว่านะ สมมติว่า <coughs> ดินพันกันนะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึง <coughs> ถ้าคนไหนที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่ายืนยันตัวตนแล้วใช่ไหมครับ หรือว่า partner ยืนยันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ เมนูทุกช่องพวกนี้ให้เราเปิดใช้สิทธิ์ทั้งหมด อันไหนเปิดได้ให้เปิด แต่ของผมของผมเนี่ยมันไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ กดยืนยัน โอเคไหมครับ แต่เพื่อนๆมันจะขึ้น เดี๋ยวผมจะสลับหน้าไปช่องหลักแล้วกันนะ ช่องที่ผมกำลังสอนหน้าตอนเนี้ย อ่ะ เป็นช่องนี้แล้วกันนะครับ ขอดูกัน <coughs> การตั้งค่า ช่องใช่ไหมฮะ สถานะ feature นะครับ เหมือนกันนะ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้มันยืนยันแล้วอะทุกคนยืนยันหมดแล้ว เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผม บางคนก็จะขึ้นยืนยันแล้วเฉยๆ บางคนก็ขึ้น partner ยืนยัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ อาจจะเพราะระยะเวลาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ตอนแรกผมก็ขึ้นคำว่ายืนยันแล้วเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น partner ยืนยันแล้วนะครับผม ทุกอย่างเนี่ยให้เรากดเปิดหมดเลย เปิดหมดเลย เปิดหมดเลยนะครับ เปิดทุกอย่างที่เปิดได้ เปิดหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกักเอาไว้ เปิดให้หมด มันก็จะขึ้นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ แต่บางคนจะขึ้นแบบนี้ ไม่ได้เปิดใช้งาน การสร้างรายได้ แน่นอนครับว่า ผมยังไม่ได้เปิดใช้งาน เพราะว่าช่องผมเนี่ยเพิ่งครบ หนึ่งพัน Subscribe มาไม่กี่วันนี้เอง และก็ ยอดชั่วโมงวิวก็ยังไม่ได้เยอะพอนะที่จะสามารถสร้างรายได้ เพราะกฎของ YouTube คืออะไรครับ ที่สร้างรายได้ได้นะครับ ก็คือ ก็คืออะไรครับ <laughs> ก็คือ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงวิวนะครับ ก็กดไปดู รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เขาให้ไปที่ YouTube Studio ก็ไปนะครับ ทุกคนต้องผ่านสิทธิ์ก่อนนะ สิทธิ์สองข้อนะครับ ที่ ที่เขา ที่เขาเนี่ยจะให้เราผ่านกฎนะครับ พอทุกคนเปิดสร้างรายได้ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาหน้านี้ คนไหนที่ขึ้นให้กด กดตรงนี้นะฮะ กดปุ่มในแถวเนี้ยก็กดเลยนะครับผม เพราะผมกดไปแล้ว ของผมตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามร้อยเอ้ย หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ชั่วโมงวิวเนี่ย พันแปดร้อย กว่าอยู่เลยนะฮะ มาครึ่งทางแล้ว อีกครึ่งทางก็น่าจะครบ สี่พัน ชั่วโมงวิวนะครับ ก็คนไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันไหนที่มันสร้างรายได้ได้เนี่ยนะฮะ ผมจะได้มาสอนอีกรอบนึงว่าการสร้างรายได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปมันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ยังสอนไม่ได้เพราะมันยังไม่สามารถสร้างรายได้นะครับผม ก็ ขั้นตอนนะฮะการสมัคร YouTube การยืนยันตัวตนนะครับ การตั้งค่า มันก็มีแค่นี้นะครับผม มันไม่ยากนะฮะ แล้วก็ แต่สิ่งที่ยากนะครับก็คือตัวเราเองนี่แหละนะฮะที่ว่าจะทำคลิปสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับบางคนเปิดช่องมา ก็แค่เปิดช่องนะครับไม่ทำคลิปอะไรลงเลย ก็ไม่ผ่านกฎสักทีนะครับผ่านมาสิบปีไม่ใช่ดิ <laughs> สิบปีนานไปนะ กดผ่านมาหนึ่งปี ก็เงียบนะฮะคนก็ไม่มีเพิ่มมาเลยนะครับผ่านมาห้าเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีก็ยังเหมือนเดิมนะครับแนะนำว่าเปิดช่องเสร็จแล้วไปทำคลิปที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองถนัดลงเยอะๆครับ ดีไม่ดีไม่ไม่ต้องสนใจนะฮะอัพไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมขอแค่นี้ก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับผมแล้วก็ใครมีคำถามอะไร เม้นใต้คลิปนะครับรอแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมี stream สดสักวันหนึ่งนะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ เข้ามาสอบถามกันนะครับผมว่าจะได้คุยกันแบบตัวต่อตัวเลยหรือว่าคุยกันแบบ ถามมา ถามมาต่อไปประมาณนั้นนะครับผมก็ อาจจะมีวันหนึ่งนะที่ผมหาเวลาสักสักวันหนึ่งแล้วกันนะที่จะ stream ลอง stream ดูนะครับผมวันนี้เนี่ยผมลองใช้ feature ของ โอ บี เอส ในการอัดคลิปวิดีโอนะครับผมเสียงชัดไม่ชัดยังไงภาพกระตุกหรือไม่กระตุกยังไงหรือว่าคุณภาพเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมถ้ามันโอเคผมก็จะใช้ feature ของ โอ บี เอส ในการอัดคลิปเรื่อยๆนะครับผมได้เห็นหน้า จะได้เห็นหน้ากันด้วยนะฮะแล้วก็จะได้ มี เขาเรียกว่า feedback นะฮะการคุยกันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะฮะแล้วก็ผมอาจจะ เดี๋ยวรอช่องชุมชนขึ้นก่อนนะครับผมก็อาจจะมีในส่วนของการโพสต์ อ่า โพสต์เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> โพสต์เอ่อโพสต์พูดคุยเดี๋ยวโพสต์พูดคุยเนี่ยมีคำถามอะไรก็ถามทิ้งไว้ได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็จะเก็บคำถามเนี่ย เอามาอัดคลิปสอนเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe ให้ช่อง GOMIN STUDIO ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะครับผมแล้วก็วันไหนมี stream ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย